สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อย่างที่ได้แจ้งใน stream ไว้นะครับ ผมจะมาทำคลิปแจกโค้ดใน YouTube บ้างนะครับผมโดยโค้ดของเราก็คือ 500 เพชรบวกกับทัฟฟาก้ารอแล้วก็แฮนค็อกอย่างละ 80 เศษนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะแจกทั้งหมดกี่โค้ดกันดี 10 โค้ด15 โค้ดแล้วกันนะครับผม หรือรอประกาศ 2 วันเป็น 20 โค้ดงั้น วันนี้วันพฤหัส ผมจะแจก 20 คนแล้วกัน เราจะประกาศผู้โชคดีเป็นวันศุกร์ตอน stream นะครับผม ตอนช่วงประมาณเย็นๆ เหมือนประมาณว่าเราปิด stream วันศุกร์ประมาณนี้นะครับ ผมจะประกาศทั้งหมดเอา 20 คนไปเลย เพราะว่าจะได้เยอะๆหน่อยนะครับ แต่ว่า โค้ดก็จะเป็นรอตัวนี้นะครับผม ได้มา 80 เศษก็คือรอ 3 ดาวแล้วก็ นี่แฮนค็อกนะครับ แฮนค็อกก็ได้ 3 ดาวเหมือนกัน ทัฟฟาก้ารอกับแฮนค็อก ทัฟฟาก้ารอกับแฮนค็อกนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เพิ่งจะเล่นใหม่หรือยังไม่ได้เล่นก็ถ้าได้โค้ดนี้ไปก็น่าจะมีประโยชน์ มากๆเลยเนาะสำหรับกิจกรรมที่จะให้เข้าร่วมนะครับ ผมจะให้ทุกคน ตอบคำถามแล้วกัน ก็เป็นว่าคอมเมนต์ที่ใต้คลิป YouTube นี้ไปเลยแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นนั้นก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแชร์ไปเยอะๆจะได้มีผู้เข้ามาเข้าร่วมนะครับผมจะมีคนเล่นเกมก็จะได้เยอะขึ้นเนาะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนั้นก็อย่าลืมกดไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดที่เวลาผมมีโค้ดมาแจกแบบนี้มีรหัสมาแจกทั่วๆไปเนาะแล้วก็ชี้แจงเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับใครที่อยู่ในเพจนะครับผมที่เป็นที่มียศแฟนตัวยงอ่ะก็จะได้โค้ดนี้ไปอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องโค้ดที่กลัวว่าจะไม่ได้นะครับผมใครที่มียศก็เดี๋ยวผมแจกภายในสัปดาห์นี้แหละได้ชัวร์ๆ 100% ก็สำหรับคำถามเราวันนี้นะครับผมจะถามว่าเอางี้ละกันกิจกรรมมันเป็นโค้ดมันเป็นได้ตัวทัฟฟาก้ารอเลย ก็ถามจากในการ์ตูนเลยละกันนะครับผมก็ให้พิมพ์คำตอบที่ผมจะตอบนี้ แล้วก็ชื่อตัวละครทุกคนในเกมนะครับผมแล้วก็ เซิร์ฟเวอร์ที่เล่นนะครับผมประมาณนี้สมมติ คำถามผมอันสมมติว่านี่คือคำตอบนะครับผมแล้วก็เว้นวรรค มันกดไปแถวใหม่ไม่ได้วันนี้ สมมติว่าอ่ะในจดหมายทำได้นี่ว่ะ แป๊บหนึ่งนะครับผมจะทำตัวอย่างการในนี่ให้ดู ผมจะทำตัวอย่างการตอบคำถามให้ดูนะครับผมสมมุติว่า ผมตอบคำถามเป็นตัวนี้ อันนี้คือคำตอบสมมุตินะครับผมตอบเป็นตัวนี้ แล้วก็ข้างล่างนะครับผมเว้นวรรคลงมา มันเว้นไม่ได้ว่ะก็เป็นชื่อของเรานะครับผมก็คือ name อย่างนี้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เว้นลงไปแถวข้างล่างอีกนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ sv. ประมาณนี้ก็ได้นะครับผมมาแรกเป็นคำตอบแล้วก็ชื่อตัวละครของเราแล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเพราะว่าหลายคนก็อาจจะตอบถูกเหมือนกันผมก็จะอาจจะดูจากชื่อแล้วก็จากเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับผมจะเป็นการสุ่มขอเลเวลด้วยแล้วกันนะครับผมว่าใครอยู่ในเลเวลไหนนะครับผมก็เป็นคำตอบ ชื่อเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เลเวลนะครับผมขอแค่นี้เนาะก็คำถามนะครับผมจะถามเกี่ยวกับตัวทาฟาก้ารอเลยเป็นตัวละครที่ผมชอบในเกมนี้ด้วยซึ่งแจกเป็นโค้ดด้วยนะครับผมจะขอถามว่าใครที่เป็นคนเอาผลปีศาจมาให้ทาฟาก้ารอมันกินนะครับผม ก็ทุกคนก็น่าจะรู้หรือว่าใครที่ยังไม่ดูนะครับผมหรือใครยังดูไม่ถึงหรือใครไม่ได้ดูการ์ตูนเลยแต่ว่ามาเล่นเกมก็สามารถดูคอมเมนต์ของเพื่อนละกันเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมขอคำตอบเป็นอันแรกเป็นคำตอบนะครับผมแล้วก็เว้นไอขึ้นบรรทัดใหม่เป็นชื่อ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์แล้วก็เป็นเลเวลนะครับผมขอทั้งหมด4อันเนาะใครที่ตอบไม่ครบผมสละสิทธิ์นะครับผมตัดสิทธิ์เลยนะผมตัดสิทธิ์ออกไปทันทีเลยก็ใครที่ตอบไม่ครบตัดสิทธิ์ใครที่ตอบครบผมจะคัดเลือกมาทั้งหมด20คนจะประกาศเป็นวันศุกร์นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้จะมีคนที่ได้โค้ดอยู่20คนจะเป็นโค้ดนี้เลยเดี๋ยวเติมให้ดูรหัสนี้ผมน่าจะยังไม่เคยเติมมั้งโอ้ยเติมไปแล้วว่ะ เติมไปแล้ว นี่ ก็รหัสนี้เติมไปแล้วนะครับผมใครที่ดู stream นะครับใครที่ดูคลิปใครที่เปิดมาเร็วนะครับผมโค้ดนี้ผมแจกไปเลยแล้วกันใครที่เติมโค้ดนี้ได้นะครับรบกวน คอมเมนต์แจ้งผมที่ใต้คลิปนี้นิดนึงนะครับผมใครที่ได้โค้ดนี้ไปเพราะว่าคนนี้ยังไม่ได้รับการเติมนะเพียงแต่ว่าบัญชีนี้บัญชีผมอะเติมไปแล้วนะครับผมหรือเปล่าวะนะผมของผมมันน่าจะเติมไปแล้วแหละใครที่ได้โค้ดนี้ไปก็ถือว่าแจกฟรีนะครับผมได้ไปแล้วก็สามารถมาเข้าร่วมกิจกรรมได้เหมือนเดิมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยเนาะคำถามก็คือใครที่เอาผลปีศาจมาให้เจ้ารอมันกินแล้วก็ชื่อตัวละครเราเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นแล้วก็เลเวลที่เราเล่นนะครับผมตอบครบ4อย่างจะมีชื่ออยู่ในการสุ่มรายชื่อที่ผมจะสุ่มเนาะแจกวันศุกร์20 โค้ดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่าพลาดคลิปนี้ไปมาไม่ทันนะครับผมคราวหน้าครั้งหน้าก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปต่างๆนะครับผมมีการอัปเดตมีโค้ดอะไรมาแจกนี้จะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมแล้วก็พูดคุยกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ